ครับจากรูปแบบของภาพ Network Diagram นะครับ ผมก็จะขออธิบายเกี่ยวกับการเชื่อมโยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมจะขอเริ่มต้นตั้งแต่ ISP เลยนะครับ หรือว่า Internet Service Provider นะครับ ซึ่งหมายถึงผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ในส่วนของ ISP นี่นะครับ จะส่งสัญญาณผ่านมาทางสาย fiber optic นะครับ โดยจะมาเชื่อมต่อกับ ONU นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ปลายทาง โดยอุปกรณ์ ONU นะครับจะเป็นอุปกรณ์แปลงสัญญาณแสงนะครับจากสายแก้วนำแสงหรือว่า fiber optic cable นะครับ ให้เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับที่สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์อื่น ๆ โดยในส่วนของอุปกรณ์ ONU นี่นะครับจะเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายแบบ point to point นะครับ ต่อมานะครับจากอุปกรณ์ ONU นะครับก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับมายังเราเตอร์นะครับโดยสาย UTP นะครับ ในส่วนของเราเตอร์นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ multi point นะครับ โดยในเราเตอร์นี้นะครับก็จะมี firewall ติดตั้งอยู่ในตัวนะเป็น firewall แบบ Packet Filter นะครับ ซึ่งหน้าที่ของ firewall นะครับก็เพื่อป้องกันการโจมตีนะครับ การรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายนะครับ หรือการโจมตีของแฮกเกอร์ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านะครับจะสามารถป้องกันได้ถึง 100%นะครับ บางทีอาจจะถูกลักลอบเข้ามานะครับ จากการปลอมแปลงหมายเลข IP นะครับ เพื่อสร้างความเสียหายให้กับองค์กรได้นะครับ โดยการแฮ็กข้อมูลนะครับ ในส่วนของเราเตอร์นี่นะครับจะมีจุดที่จะส่งสัญญาณนะครับไปยังอุปกรณ์อื่นๆ ด้วยกัน 5 จุดนะครับ โดยจุดที่1นะครับจะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยเครื่องเซิร์ฟเวอร์ในจุดที่1นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ในรูปแบบของไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการเกี่ยวกับการจัดเก็บและแชร์ไฟล์นะครับให้กับผู้ใช้งานในเครือข่ายภายในองค์กรนะครับ หรือระบบเครือข่ายต่างๆ เป็นที่เก็บข้อมูลในรูปแบบของไฟล์ เช่น เอกสาร รูปภาพ วิดีโอ โปรแกรม และอื่นๆ ซึ่งผู้ใช้งานนะครับสามารถเข้าถึงได้จากอุปกรณ์ Client นะครับหรืออุปกรณ์ลูกข่ายนะครับได้ทุกจุดเลยนะครับทำให้สะดวกในการแชร์ข้อมูล และทำงานร่วมกันในทีมงาน ส่วนในจุดที่2นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ในรูปแบบของ Database Server นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการในการจัดเก็บข้อมูล ในฐานข้อมูลและการจัดการข้อมูลนะครับ เช่น การจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลของลูกค้า ข้อมูลสินค้านะครับ หรือธุรกรรมต่างๆนะครับ โดยเราสามารถจัดการกับข้อมูลต่างๆ ได้นะครับ เช่น การเพิ่ม การลบ หรือว่าการแก้ไขข้อมูล ส่วนในจุดที่3นะครับ จะเชื่อมต่อไปยัง AP Controller นะครับ หรือว่า Access Point Controller นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุม และจัดการกับ Access Point นะครับ หรือว่า AP ที่มีหลายตัวในเครือข่าย ซึ่ง AP จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เครือข่ายไร้สาย หรือว่า Wi-Fi นะครับทำงานได้ โดย AP และ Access Point Controller นะครับทำหน้าที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อเข้าสู่เครือข่ายไร้สาย และใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นั่นเอง และในส่วนสุดท้ายนะครับอีก 2 จุดนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อไปยังอุปกรณ์ Switch นะครับเพื่อเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายภายในนะครับหรือว่า networking device นะครับ เป็นการเชื่อมโยงไปยังแผนกหรือว่าหน่วยงานการทำงานในส่วนอื่นๆครับ
ในส่วนที่ 2 นะคะ เราก็จะมาพูดถึงการเชื่อมต่อจากอุปกรณ์เราเตอร์นะคะ เชื่อมต่อไปยังสวิตช์8 พอร์ต PoE ภายในห้องธุรการนะคะ การเชื่อมต่อเป็นการเชื่อมต่อแบบ Multi-Point ค่ะ โดยใช้การเชื่อมต่อแบบสายสัญญาณ UTP ค่ะ สวิตช์8 พอร์ต PoE นะคะ ซึ่ง PoE ย่อมาจาก Power over Ethernet คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายผ่านสาย Ethernet ในปริมาณที่มากขึ้น ตัวสวิตช์มีทั้งหมด 8 พอร์ตนะคะ แต่ละพอร์ตทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายพลังงาน และส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อภายในสวิตช์โดยตรงค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือสวิตช์แบบ PoE เป็นการส่งสัญญาณไฟฟ้าไปในสายแลนโดยตรงค่ะ การใช้สวิตช์8 พอร์ต PoE จะช่วยให้การติดตั้งสายเคเบิลหรือสายสัญญาณ UTP ทำได้สะดวกค่ะ ไม่ต้องมีการต่อกับสายไฟเสริมหรือแหล่งจ่ายไฟจากภายนอกเพื่อใช้ในการเปิดอุปกรณ์ค่ะ การเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆในสวิตช์นะคะ มีทั้งหมด 5 อุปกรณ์นะคะ เป็นการเชื่อมต่อในรูปแบบ Star Topology ค่ะ คือถ้าสายสัญญาณถูกทำลายหรือเสียหายก็จะส่งผลแค่อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อภายในโหนดนั้นค่ะ อุปกรณ์อื่นๆก็จะใช้งานได้ปกติค่ะ แต่ถ้าสวิตช์เสียหายก็จะส่งผลกับทั้ง 5 อุปกรณ์นี้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกับสวิตช์8 พอร์ตแบบ PoE นะคะ มีทั้งหมด 5 อุปกรณ์ค่ะ 1 มีเครื่องปรินเตอร์ค่ะ เป็นการใช้แบบสาย UTP ค่ะ 2 เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ค่ะ ใช้งานร่วมกับสาย UTP ค่ะ ภายในห้องธุรการ อุปกรณ์ที่ 3 เป็น Access Point เป็นอุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบไร้สาย ใช้งานร่วมกับสาย UTP ค่ะ มี PC 1 เครื่องที่ใช้งานร่วมกับ Access Point ภายในห้องวิชาการค่ะ อุปกรณ์ตัวที่ 4 นะคะ เป็น Access Point เป็นเครื่องกระจายสัญญาณแบบไร้สายนะคะ ใช้งานกับสาย UTP ค่ะ มีเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ใช้งานร่วมกับ Access Point ใช้งานภายในห้องสหกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ตัวที่ 5 ค่ะ เป็น Access Point เป็นอุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบไร้สายนะคะ ใช้งานภายในห้องประชุมเล็กค่ะ เป็นการเชื่อมต่อแบบสาย UTP ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับจะอธิบาย Network Diagram ที่อยู่หน้าห้องผอ.นะครับผม หน้าห้องผอ.นี้จะมีสวิตช์8 พอร์ต PoE นะครับ1 1 1ตัวนะครับ จะรับนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์ IWB นะครับมา 1 เส้นนะครับ โดยใช้สาย UTP นะครับ จากนั้นนะครับจะกระจายสัญญาณนะครับ แชร์ไปทั้งหมด 4 เส้นนะครับผม เส้นแรกนะครับไปที่ห้องปกครองชายนะครับ ห้องปกครองชายจะเดินสาย UTP นะครับ เข้าที่ Access Point ตัวที่ 5 นะครับ แล้วกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เพื่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในห้องปกครองชายนะครับ เส้นที่2นะครับผมจะเดินสาย UTP เหมือนกันนะครับ ไปที่ห้องผอ.นะครับผม เข้า Access Point ตัวที่ 4 นะครับ แล้วก็กระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในห้องผอ.นะครับ เส้นที่ 3 นะครับผม เส้นนี้นะครับจะเดินไปที่สวิตช์8 พอร์ต PoE เหมือนกันนะครับ ไปเพื่อกระจายสัญญาณนะครับที่ห้องวิชาการนะครับผม เส้นที่ 4 นะครับ เส้นที่ 4 นะครับ จะเดินสาย UTP เหมือนกันนะครับ เข้าสวิตช์8 พอร์ตนะครับ ที่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับผม ในการเดิน Network Diagram รูปแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบไฮบริดนะครับผม
ต่อไปนะคะเราก็จะอธิบายถึงนะคะสวิตช์หน้าห้องคอมนะคะ ที่ต่อมาจากหน้าห้องผอ.นะคะ จะเป็นรูปแบบการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายในนะคะ หรือที่เรียกว่า Networking Device นะคะ และในส่วนนี้นะคะจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ Multipoint เราได้เลือกใช้สวิตช์ตัวนี้นะคะ ตัว End Device เพราะมีแค่ PC ที่ใช้ในห้องคอมเท่านั้นนะคะ จึงใช้สวิตช์ธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะคะ ส่วนสวิตช์ที่ใช้นะคะเป็นแบบ Layer 2 Unmanaged ทำงานในส่วนของ Broadcast My Address คุยกันผ่าน Layer 2 เท่านั้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าไม่มีตัวไหนที่ลงท้ายด้วยจุด255 ค่ะ เพราะ IP จุด255 นี้นะคะ ที่ไม่ได้ใช้ เพราะว่า IP จุด255 เป็น IP Broadcast ในวง Network ซึ่งเป็น IP ตัวสุดท้าย เราจึงไม่นำมาใช้กับอุปกรณ์ในวง Network ค่ะ
ในส่วนที่ 5 นะครับ ผมจะขอเริ่มต้นจากเครื่องสวิตช์อุปกรณ์สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบของอุปกรณ์การเชื่อมต่อแบบ Networking Device หรืออุปกรณ์การเชื่อมต่อภายใน ซึ่งในจุดนี้เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายแบบ Multi-Point ซึ่งสวิตช์ที่ใช้จะเป็นสวิตช์8 พอร์ต PoE เป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อเครื่องอุปกรณ์เครือข่ายด้วยสายอินเทอร์เน็ตในปริมาณที่มากขึ้น ตัวสวิตช์มีพอร์ต 8 พอร์ต ซึ่งแต่ละพอร์ตสามารถทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายพลังงาน และส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์เชื่อมต่อกับตัวสวิตช์นี้ โดยอุปกรณ์สวิตช์ตัวนี้จะมีจุดเชื่อมต่อไปยังอุปกรณ์อื่น อยู่ด้วยกัน 3 จุดโดยประกอบด้วย Access Point 2 จุด Access Point คือจุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi เพื่อให้อุปกรณ์ต่างๆ สามารถให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายแบบไร้สายได้ และอีก 3 จุดเชื่อมต่อไปกับเครื่องปรินเตอร์นะครับ ในส่วนของรูปแบบภาพรวมของอุปกรณ์เชื่อมต่อ จะมี 2 รูปแบบ Internet Working Device อุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอก และ Networking Device อุปกรณ์เชื่อมต่อภายใน ซึ่ง Internet Working Device จะเป็นอุปกรณ์ ONU และ Router ส่วน Networking Device จะเป็นอุปกรณ์สวิตช์และ Access Point ครับ
ไดอะแกรมของกลุ่มเรานะคะ จะมีการใช้งานสื่อกลางการส่งข้อมูล 2 แบบ และใน 2 แบบนี้ก็คือ สื่อกลางแบบไร้สายและใช้สาย สื่อกลางแบบไร้สายนะคะ เราจะใช้เป็น Access Point และสื่อกลางแบบใช้สายเราจะใช้เป็น UTP Cat 5e ค่ะ ในกลุ่มของเรานะคะ มีการใช้มาตรฐานเครือข่าย ก็คือ IEEE 802 เป็นต้นค่ะ IP ที่กลุ่มของเราใช้นะคะ จะอยู่ในคลาส B IP จะเริ่มต้นที่ 172.168.10.0 ค่ะ แล้วก็จะต่างกันในชุดสุดท้าย IP ที่เราจะยกตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือ IP ที่ 172.168.10.255 นะคะ IP นี้นะคะจะอยู่ในระดับเครือข่าย หรือที่เรียกว่า Network Address ค่ะ IP ในระดับนี้นะคะ ใช้สำหรับส่งข้อมูลไปทุกอุปกรณ์ในเครือข่ายนะคะ ซึ่งจะมี IP ตั้งแต่ 172.168.10.0 นะคะ ไปจนถึง IP ที่ 172.168.10.255 ค่ะ ซึ่งเราจะเรียกช่วง IP นี้ว่าสัญญาณกำเนิดหรือ Broadcast Domain ที่มีค่า IP สุดท้ายอยู่ที่ 255 ค่ะ ไดอะแกรมในกลุ่มของเรานะคะ จะมีมาตรการความปลอดภัยนะคะ อยู่ 2 หัวข้อค่ะ ซึ่งในหัวข้อแรกนะคะ นั่นก็คือ PPPoE นะคะ หรือที่ย่อมาจาก Point to Point Protocol over Ethernet นะคะ ซึ่งจะมีหน้าที่ลดความซับซ้อนนะคะ ของกระบวนการสื่อสารระหว่างปลายเครือข่ายหลายจุดค่ะ มาตรการความปลอดภัยในข้อที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ WPA-PSK วงเล็บ AES เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยของระบบไร้สายแบบ WPA ซึ่งจะมีการเข้ารหัสแบบ AES ที่เข้ามาแทนที่ TKIP ค่ะ ในไดอะแกรมของกลุ่มเรานะคะ ถ้าเกิดมีบางจุดนะคะ ที่เป็นจุดปล่อยสัญญาณนะคะ เกิดการชำรุดนะคะ ก็จะทำให้เกิดการ sneaker net ขึ้นมา เพราะมันถูกต่อรวมกันไว้ที่เราเตอร์นะคะ และเมื่อไหร่ที่เราเตอร์พังนะคะ ทุกอย่างก็จะใช้งานไม่ได้ค่ะ
สุดท้ายนะคะในการเชื่อมต่อวงแลนของเรานะคะ จะเป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบ LAN to WAN โดยใช้สายไฟเบอร์ออปติกจากภายนอกนะคะ ที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อต้นคลิป ก็คือ เราจะใช้ topology แบบไฮบริดอย่างที่เห็นเลยว่าจะมีส่วนของเราเตอร์กับส่วนของ bridge ที่ต่อกันแบบ point to point จะเป็นการต่อแบบ bus นะคะ ส่วนในห้องอื่นๆที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นการต่อแบบ star คือการต่อแบบ multi point จุดนี้สำคัญเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่า IP ที่เราใช้นะคะเป็นรูปแบบ IPv4 นะคะ เป็นเวอร์ชัน IPv4 Class B อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเบื้องต้น ในเครือข่ายของเรานะคะ จะมีอุปกรณ์อยู่หนึ่งตัวที่เอาไว้แจก IP แบบ DHCP นะคะ ตัว DHCP นะคะจะเป็นตัวกำหนด IP address ให้กับอุปกรณ์ในเครือข่ายนะคะ ทั้งตัว Subnet Mask ตัว Default Gateway ตัว DNS Server นะคะต่างๆเลย ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า Dynamic Host Configuration Protocol นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และโดยสรุปนะคะ จากที่เห็นในไดอะแกรมเหตุการณ์ไหนบ้างนะคะ ที่จะทำให้เกิดการโจมตีระบบ ยกตัวอย่างเช่นเป็นการโจมตีแบบแฮกเกอร์นะคะ คือผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงระบบเครือข่ายของเรานะคะ ก็จะพยายามเข้าถึงเครือข่ายของเราด้วยวิธีการหาช่องโหว่หรือใช้ความชำนาญทางด้านเทคนิคนะคะ เพื่อเข้าถึงข้อมูลหรือเข้าถึงบัญชีที่แบบมีความลับ หรือสถานการณ์ที่ 2 ก็คือการแพร่ระบาดของตัวมัลแวร์นะคะ ไวรัสหรือซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตรายจะกระจายตัวผ่านตัวอีเมลหรือเว็บไซต์ที่เป็นอันตราย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเข้าสู่อีเมลหรือเว็บไซต์ที่มีมัลแวร์นะคะ ก็อาจจะเกิดการทำลายข้อมูลหรือการขโมยข้อมูลขึ้นได้นะคะ ในส่วนของการสูญเสียข้อมูลในระหว่างที่เราส่งข้อมูลนะคะ ในเรื่องของสัญญาณรบกวนอันนี้คือไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าสาย UTP ที่เขาใช้งานนะคะ เป็นสาย UTP แบบ Cat 5e ซึ่งตัวนี้จะมีฉนวนเอาไว้กันพวกสัญญาณรบกวนนะคะ และต่อมานะคะก็การติดตั้งสายตัว UTP ตัวนี้นะคะ จะเป็นการเดินสายภายในอาคาร ซึ่งจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนต่างๆเลยนะคะ เพราะในเรื่องของการติดตั้งนะคะ เขาได้ติดตั้งไว้ภายในอาคารอยู่ในร่มนะคะ ไม่ได้ติดตั้งอยู่ที่ภายนอกหรือว่าติดตั้งใกล้ตัวอุปกรณ์ที่มีความร้อนนะคะ แล้วในเรื่องของการสูญเสียข้อมูลในระยะทางของการส่งข้อมูลนะคะ ซึ่งในตัวไดอะแกรมอย่างที่เห็นเลยว่าจะมีตัวรับสัญญาณอยู่หลายจุดนะคะ จากเราเตอร์มีตรงสวิตช์ของแต่ละห้อง แล้วจากนั้นนะคะก็จากต่อจากสวิตช์ไปที่ตัว access point ต่างๆ ซึ่งอย่างที่เห็นเลยว่าตัว access point ในแต่ละห้องนะคะ จะมี access point เป็นของตัวเอง จึงทำให้ในการส่งข้อมูลผ่านสัญญาณ ผ่านสาย ผ่านแบบไร้สายนะคะ เป็นไปได้ด้วยความสะดวกสบายนะคะ ไม่มีสัญญาณรบกวน แล้วก็สามารถส่งข้อมูลไปถึงผู้รับได้โดยตรง โดยที่ไม่มีการสูญเสียข้อมูลนะคะ สำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ